สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้ไวๆสิมาเบิ่งบักหุ่งน้อยเนาะ มันก็บ่แม่นว่ามันสิได้ผลเลย ฝนลงหลายเนาะ ฝนลงหลายโพด อันนี้ก็ไวๆก็สิมาถอนออกนิดนึงเนาะ เอาปุ๋ยมาใส่ แต่ว่ามื้อนั้นมาพรวนแล้ว มื้อนั้นไวๆมาพรวนแล้วเนาะ มันเป็นหินเนาะ มันคือสิบ่รอดดอกพี่น้องเอ้ย เขาบอกว่าอย่าพรวนเถาะ เพราะว่าลำต้นมันน้อย เขาว่าเนาะ เขาให้ใส่ปุ๋ยไปเลย ไวๆก็เลยว่า สิบ่พรวนคือเขาบอกเนาะ ต้นหญ้าอันนี้มันขึ้นไวๆเนาะ เป็นจั่งใดเนาะนี่ มันมีกลิ่นนำเด้ค่ะพี่น้อง มันมีกลิ่นนำเนาะ เดี๋ยวไวจะเอาปุ๋ยใส่เนาะ เพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าเฮาไปพรวนนี่ ไอ้รากเล็กๆน้อยๆมันเนี่ย มันจะถูกตัดไปเนาะ เขาบอกว่าบ่ต้องไปพรวน ให้ใส่ปุ๋ยไปเลยข้างๆ ว่าซั่นว่าเนาะ แล้วก็จะเอาปุ๋ยใส่เนาะ ตามเพิ่นบอกมาเนาะ พวกเพิ่นรู้เนาะ ให้ใส่ปุ๋ยไปก่อน เพิ่นว่าบ่ต้องพรวนมันดอก เพราะรากมันน้อย ก็จะเฮ็ดตามเพิ่นนี่ล่ะเนาะ อุ้ย มันตั้งกล้องบ่อยู่นะพี่น้องเนาะ โอ้ย หงายเงิบเนาะ เดี๋ยวตักปุ๋ยใส่ก่อน มันตกไปเลย ปุ๋ยผสมฟางนะคะเด้อ ปุ๋ยขี้งัวผสมฟาง เพิ่นบอกว่าให้ใส่แอบๆไว้เนาะ ใส่มือจ้อย เห็นบ่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ล่ะคะ นี่ เพิ่นบอกบ่ต้องให้พรวนเนาะ อุ้ย สาบเสือหลายหลายอีหลีเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ อันนี้ปุ๋ยไว้ก็เอามาแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อ กล้องไว้รู้สึกว่ามันจะเป็นจั่งใดดอก เดี๋ยวหมุนลงก่อนค่ะ จับ จับค่ะ จับ เพราะว่าไว้ขี่รถเนาะ มันโยกเนาะ นี่เสียมก็มี มีดอิโต้ก็มีเนาะ พร้อมแล้วนะคะ เสียมน้อยก็มี แต่ว่าเพิ่นบ่ให้พรวน ผู้เพิ่นว่า ผู้เพิ่นฮู้เนาะ เพิ่นบอกบ่ให้พรวน เพิ่นบอกว่าให้ดึงหญ้าออกนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เอาโปะไปเลย เพิ่นว่าเนาะ พี่น้องเนาะ เฮาก็เฮ็ดตามเพิ่น แต่เบิ่งตักแล้วมันบ่ถนัดเนาะ มันบ่ถนัด ก็เลยว่าสิหยุมเอานี่ล่ะ หยุมเอาเนาะ แล้วก็ต้อมๆใส่จั่งซี้ล่ะ บ่เป็นหยังดอก ขี้งัวเพิ่นว่า มันกินแต่หญ้าเพิ่นว่า เนี่ย เอาใส่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ เอาใส่ตามเพิ่นบอกนี่ล่ะ เพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นว่าบ่ต้องไปพรวน อุ้ย บ่ต้องไปพรวนดอก หญ้ามันหลายแบบนี้ มันหลายเนาะ หญ้ามันหลายแฮงแบบนี้ ก็ให้ถอนออก อุ้ย บ่ต้องไปพรวนดอก บ่พรวนก็บ่ต้องพรวนเนาะ เพิ่นว่าจั่งใดแบบว่า คือเพิ่นบอก จั่งค่อยมาดูผลทีหลังเนาะ ปุ๋ยคอกนะคะเด้อ ปุ๋ยคอกอันนี้กลบแล้ว เพราะว่ามันตักบ่ได้เนาะ ตักใส่บ่ได้ เพราะว่ามันมีฟางน้อย เพิ่นบอกว่าให้โปะๆ ไปเลย ตามนี้นะคะเนาะ เนี่ย ใบเหลืองแล้วเห็นบ่ เพิ่นบอกว่าเวลาเฮาไปพรวน มื้อนั้นไวๆ ก็มาพรวนแล้วเด้ มาพรวนแล้ว พอดีเพิ่นบอกว่าจะบ่ต้องพรวน ให้ใส่ปุ๋ยกลบไปเลย ค่อยมาดูผลอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ต้นไม้เนาะค่ะเนาะ หญ้าไวๆ เด้นี่ มื้อนั้นไวๆ ก็มาถอนออกแล้ว ก็ตามติดชีวิตต้นบักหุ่งน้อยเนาะ แล้วแต่สิยืนหรือบ่ยืนเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิมาโกยปุ๋ยใส่ตามเพิ่นบอก นี่ ใส่แล้วเนาะ ใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่ว่าเนาะ เนี่ย นี่ ใส่แล้ว ตามนี้เนาะค่ะเนาะ ต้นเดียวพันใส่ อุ๊ย ยุงหลายค่ะ ยุงหลายนะคะ เนี่ย ขึ้นยาวไวคือหยังนี่ ต้นไม้นี่ เดี๋ยวดึงออกมาก่อนเนาะ ดึงออกมาก่อนจักหน่อยหนึ่ง โอ้โห ยุงค่ะ ยุง ยุง ซิดเลย ซิดเลยเนาะ อ่ะ ใส่ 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 ใส่แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่รู้เนาะว่าจะให้ใส่ประมาณไหน เนี่ย โอ้ สวยแน่ๆ เลยต่อไปเนี่ย นี่ โอ้โห ยุง ยุง มันก็ไม่รกมากเท่าไหร่ ทำไมยุงเยอะจังเลยเนาะ ปุ๋ยแล้วนะคะ ไวๆ ก็ใส่ปุ๋ยแล้วเนาะ นี่ จะสวยงามไหมต่อไป โห นี่หันกลับมาทางนี้ ขึ้นไวจริงๆ เลย ขึ้นไวมาก จะรอดไหมนะ ใส่ลงไปแล้ว เนี่ย ปุ๋ยเราไปเอามาจากข้างบ้านนะคะ ก็จะมีฟางเนาะ เวลาที่วัวเขาขับถ่ายมา มันก็จะมีเศษฟางลงมาเนาะ เนี่ย ไม่ต้องใช้ถุงมือนะคะ บางอันบางอย่างก็ไม่เหมาะที่เราจะใส่ถุงมือเนาะ เอาตามนี้แหละ ไหน ต้นไหนยังไม่ได้ใส่อีก ต้นนี้ยังไม่ใส่แล้ว อุปกรณ์ในวายยังมีพอ ต้นไหนยังไม่ได้ใส่ โอ้ ตายแล้ว วายเหยียบ โอ้โห แบนเลย <laughs> มองไม่เห็น โอ้ย แบนเลย รอดไหมเนี่ย อะ รอดไม่รอด เดี๋ยวก็รู้กัน คือว่านั่นล่ะเนาะสายตาผู้เฒ่า เข้ามาในป่าก็จักแม่นหยังรกก็รก ใส่ปุ๋ยก่อน ใส่ปุ๋ยประคองไว้เนาะค่ะเนาะ อุ้ยอันนี้เอาออกซะ เนี่ย ต่อมๆเพิ่นเข้าโอเคเนาะ ต่อมๆเพิ่นเข้าอุ้ยมดแดงบาดตาที่นี่ มดแดงก็เพราะมดแดง เอาพี่น้องบัดแต่ อุ้ย เนี่ยยังเอ็นเลยตะกี้ไวๆเหยียบเนาะ อ่ะใบไม้ก็ถอยออก อยู่นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งรับรองเลย ไหนเหลือกี่ต้น ต้นไหนยังไม่ใส่ มีทั้งหมด 7-8 ต้น 1 2 3โอ้ใส่หมดแล้วนะ ใส่หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อน เก็บอุปกรณ์ก่อน โอเคนะคะก็ ต้นนี้ว่าจะรอดนะคะก็ดูมันใบเหลืองหมดแล้วนะคะใบเหลืองหมดแล้ว ใบเหลืองหมดแล้ว เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะ จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ยกลับมาดูอีกทีนึงนะคะวันนี้ก็ คลิปเก่าๆนะคะเอามาเล่ากันใหม่เนาะ ก็ติดตาม ต้นมะละกอเราตอนที่ใส่ปุ๋ยนะคะ ขอบคุณกำลังแรงใจนะคะที่รับชม